วิธีการใช้โหมด IF อย่างง่าย ติดแผ่นไขว้กันเป็นกากบาทให้ครบทั้ง สี่ จุด หากติดไม่ครบไฟจะตัดอัตโนมัติค่ะ กดเปิดเครื่องที่ปุ่มด้านข้าง กดปุ่ม M เพื่อเลือกโหมด และกดปุ่ม P เพื่อเลือกโปรแกรม แต่ละโหมดจะมีมากกว่า ยี่สิบ โปรแกรมสำเร็จรูปให้เลือกใช้ค่ะ เมื่อเลือกโปรแกรมได้แล้วก็สามารถกดปุ่มบวกเพื่อเพิ่มระดับความแรงได้เลย จะเห็นได้ว่าระดับความแรงเพิ่มขึ้นทางด้านซ้ายและด้านขวาค่ะ ดูที่หน้าจอนะคะ โหมด IF โปรแกรม หก ระยะเวลา ยี่สิบ นาที ระดับความแรง สี่ มิลลิแอมป์ค่ะ หากต้องการพักการรักษาให้กดปุ่ม T หนึ่งครั้ง จะเห็นสัญลักษณ์ Pause ขึ้นที่หน้าจอค่ะ ไฟจะทำการพัก และหากต้องการรักษาต่อให้กดปุ่ม T อีกหนึ่งครั้งได้เลย สัญลักษณ์ Pause จะหายไปค่ะ และหากต้องการหยุดการรักษาทั้งหมด หรือต้องการเริ่มต้นใหม่ตั้งแต่แรก ให้กดปุ่มด้านข้างทางด้านขวา ก็คือปุ่มเปิดปิดเครื่องนั่นเองค่ะ กดเพียงหนึ่งครั้ง คลื่นจะหยุดทำงานที่หน้าจอตัวเลขระดับความแรงจะกลายเป็น ศูนย์ ศูนย์ ทั้งด้านซ้ายและด้านขวาค่ะ ถ้าต้องการปิดเครื่องให้กดปุ่มเดิมค้างไว้ สาม วินาทีค่ะ